บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 25 เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ไม่ใช่โชคแต่พระคริสต์ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 นะครับ พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระฉายของพระเจ้าผู้ซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตา ทรงเป็นบุตรหัวปีเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงเพราะว่า ในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้นทั้งในท้องฟ้า และที่แผ่นดินโลก สิ่งซึ่งประจักษ์แก่ตาและซึ่งไม่ประจักษ์แก่ตาไม่ว่าจะเป็นเทวบัลลังก์ หรือเป็นเทพอาณาจักร หรือเป็นเทพผู้ครองหรือศักดิเทพ สรรพสิ่งทั้งสิ้นถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนสรรพสิ่งทั้งปวง และสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศีรษะของกายคือคริสตจักร พระองค์ทรงเป็นปฐม เป็นผู้แรกที่ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงเป็นเอกในสรรพสิ่งทั้งปวง เพราะว่า พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นธำรงในพระองค์ และโดยพระองค์ ให้สิ่งสารพัดกลับคืนดีกับพระเจ้า ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ในแผ่นดินโลก หรือในสวรรค์ พระองค์ทรงทำให้มีสันติภาพด้วยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 15 ถึงข้อ 20 นี้ซึ่งอาจจะเป็นเพลงสรรเสริญของ christian ในยุคโบราณ ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนถึงอำนาจสูงสุดของพระเยซู พระบุตรที่รักของพระเจ้านะครับ ในการกล่าวถึงความเลิศประเสริฐอันหาที่เปรียบไม่ได้ของพระคริสต์ มีการใช้คำว่าบุตรหัวปี คำนี้ไม่ได้หมายถึงลำดับของการถือกำเนิด ว่าพระคริสต์ทรงถูกสร้างขึ้นเป็นลำดับแรกในบรรดาสรรพสิ่งที่ทรงสร้างแต่กล่าวถึงพระองค์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้าซึ่งมองไม่เห็นในฐานะศีรษะหมายถึงแหล่งกำเนิดและก็เป็นผู้ปกครองเหนือสรรพสิ่งนะครับ คุณผู้ฟังครับ เปาโลไม่ใช่พยานเพียงคนเดียวที่ยืนยันความจริงอันอัศจรรย์นี้ ยอห์นได้ตั้งข้อสังเกตว่า ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นนอกเหนือพระองค์เลยนะครับ และผู้เขียนฮิบรู ก็ได้ยืนยันด้วยว่า ในวาระสุดท้ายนี้พระองค์ได้ตรัสกับเราทางพระบุตรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงตั้งให้เป็นผู้รับสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นมรดก และพระองค์ทรงสร้างจักรวาลผ่านทางพระองค์ด้วย คุณผู้ฟังครับ ในนิตยสาร Discover เสนอว่าในจักรวาลมีดาวเคราะห์ประมาณ 700 ล้านล้านล้านดวง ถ้ามองไปตัวเลขก็จะมีเลข 7 แล้วก็ตามด้วย 0 จำนวน 20 ตัว แต่ก็มีดวงเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นแบบโลกมนุษย์ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่ชื่ออีริก แซคคริสสันได้กล่าวว่า หนึ่งในคุณสมบัติของดาวเคราะห์ที่เกื้อหนุนการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตคือการโคจรในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย ซึ่งมีอุณหภูมิเหมาะสมและก็มีแหล่งน้ำ จากดาวเคราะห์กว่า 700 ล้านล้านล้านดวง โลกดูเหมือนจะเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวนะครับที่มีสภาวะที่เหมาะสม แซคคริสสันนะครับสรุปว่า โดยทางใดทางหนึ่งนั้นโลกได้รับการจัดการแบบค่อนข้างมีโชค คุณผู้ฟังครับ เปาโลยืนยันกับผู้เชื่อชาวโคโลสีว่า จักรวาลดำรงอยู่ได้ไม่ใช่เพราะเทพีแห่งโชค แต่เป็นเพราะราชกิจของพระเยซูคริสต์ อัครทูตได้นำเสนอพระคริสต์ในฐานะผู้สร้างโลก ท่านกล่าวว่าเพราะว่าในพระองค์สรรพสิ่งได้ถูกสร้างขึ้น นะครับ พระเยซูไม่เพียงเป็นผู้สร้างโลกที่กอบด้วยฤทธิอำนาจ แต่เปาโลกล่าวว่าสรรพสิ่งทั้งปวงเป็นระเบียบอยู่โดยพระองค์ คือโลกที่ไม่ร้อนเกินไปและไม่เย็นเกินไป แต่เป็นโลกที่พอเหมาะพอดีสำหรับมนุษย์ในการดำรงชีพ สิ่งใดที่พระเยซูทรงสร้าง พระองค์ทรงค้ำจุนไว้ด้วยพระปัญญาอันสมบูรณ์และฤทธานุภาพที่ไม่สิ้นสุดของพระองค์ คุณผู้ฟังครับ ขณะที่เรามีส่วนและก็เพลิดเพลินกับความงดงามของสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้น ขอให้เราได้ตั้งใจที่จะไม่บอกว่านี่เป็นเหตุบังเอิญหรือเพราะเทพีแห่งโชค แต่เป็นเพราะพระองค์ผู้นั้นผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยวัตถุประสงค์ ทรงปกครองเหนือทุกสิ่ง ทรงฤทธานุภาพและกอบด้วยความรัก ผู้ทรงเปี่ยมไปด้วยความบริบูรณ์ทั้งสิ้นของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า การที่คุณรู้ว่าพระเยซูทรงควบคุมโลกธรรมชาติ และโลกส่วนตัวของคุณ มีความหมายกับคุณอย่างไรบ้าง และวันนี้คุณจะแสดงให้เห็นว่าคุณได้พึ่งพาพระองค์อย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสร้างและค้ำจุนสรรพสิ่งที่ทรงสร้างนั้นอย่างสง่างามและมีวัตถุประสงค์ จึงสรรเสริญและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังภารกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
โดยพระคุณ ข้าจึงเป็นบุตรพระเจ้า ข้าเป็นที่รักของพระองค์ ขอเดินติดตาม ให้ทุกวันคืนเป็นวันงดงาม ในวันเวลาที่ทุกข์ใจ พระองค์โอบข้าไว้ขจัดความกลัวให้สิ้นไป พระองค์ทรงนำข้าก้าวไป ในทางที่มีชัยพระองค์ทรงเป็นพลังใจ ข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเป็นบุตรพระเจ้า ข้าเป็นที่รักของพระองค์ ขอเดินติดตาม ให้ทุกวันคืนเป็นวันงดงาม ในวันเวลาที่ทุกข์ใจ พระองค์โอบข้าไว้ข้าจัดความกลัวให้สิ้นไป พระองค์ทรงนำข้าก้าวไป ในทางที่มีชัยพระองค์ทรงเป็นพลังใจ ข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเข้มแข็ง มีความหวังกำลังใจ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเข้มแข็ง มีความหวังกำลังใจ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัย โดยพระคุณ ข้าจึงเข้มแข็ง มีความหวังกำลังใจ เพื่อจะก้าวไปสู่เส้นชัย ข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัยข้ามีพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทำการอัศจรรย์คืนวันเลวร้ายจะพ้นไปโดยพระคุณพระองค์ความรักมั่นคงเติมหัวใจ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย ข้าเชื่อและไว้วางใจ ในพระองค์ข้าจะมีชัย